กิ้วกิ้วกาบกาบสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ครัวย้งวันนี้จะมารีวิวนี่นะ การทำน้ำพริกกะปินะน้ำพริกกะปิ เดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆในการทำน้ำพริกกะปิจะเขียนไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยกับครัวคุณย้งรับรองสูตรเด็ดแน่นอนนะฮะทานแล้วจะอร่อยนะฮะทานกับผัก ต้มหรือผักดิบก็ได้นะฮะ น้ำพริกกะปิ ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยจ้ะ น้ำพริกกะปิส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนใต้คลิปนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อๆไปอ้อและอย่าลืมช่วยดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยจ้ะสวัสดีนะครับไปละคิ้วๆ หอมอุ่น